พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมมาระโกบทที่2 การทรงรักษาคนง่อย หลังจากผ่านไปหลายวัน พระองค์เสด็จเข้าไปในเมืองคาเปอร์นาอูมอีก เมื่อคนทั้งหลายได้ยินว่า พระองค์ประทับอยู่ที่บ้าน คนจำนวนมากก็มาชุมนุมกัน จนล้นออกไปถึงนอกประตู ขณะที่พระองค์กล่าวพระวจนะให้พวกเขาฟังอยู่นั้น มีคน4 คนหามคนง่อย1 คนมาเฝ้าพระองค์ แต่เมื่อพวกเขาไม่สามารถเข้าไปถึงตัวของพระองค์ เพราะมีคนมาก พวกเขาจึงเจาะดาดฟ้าตรงที่พระองค์ประทับนั้น และเมื่อทำเป็นช่องแล้ว พวกเขาก็หย่อนแคร่ที่คนง่อยนอนอยู่ลงไป เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขา พระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่า ลูกเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว แต่มีพวกธรรมจารย์บางคนนั่งอยู่ที่นั่น และคิดในใจว่า ทำไมคนนี้พูดอย่างนี้ หมิ่นประมาทพระเจ้านี่ ใครจะอภัยบาปได้นอกจากพระเจ้าองค์เดียว พระเยซูทรงทราบในพระทัยทันทีว่า พวกเขาสนทนากันในหมู่พวกเขาอย่างนั้น จึงตรัสว่า ทำไมพวกท่านถึงคิดในใจอย่างนี้ การที่พูดกับคนง่อยว่า บาปต่างๆของท่านได้รับการอภัยแล้ว กับการพูดว่า จงลุกขึ้นยกแคร่เดินไปเถิด แบบไหนจะง่ายกว่ากัน ทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่า บุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่า เราสั่งท่านว่า จงลุกขึ้นยกแคร่แล้วกลับบ้านของท่าน คนง่อยก็ลุกขึ้น แล้วยกแคร่ของตนทันที เดินออกไปต่อหน้าคนทั้งหลาย ทุกคนก็ประหลาดใจ และสรรเสริญพระเจ้ากล่าวว่า เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลย การทรงเรียกเลวี พระองค์เสด็จไปตามชายทะเลสาบอีก ฝูงชนทั้งหมดก็มาเฝ้าพระองค์ และพระองค์ตรัสสั่งสอนพวกเขา เมื่อพระองค์กำลังเสด็จไปนั้น ก็เห็นชายคนหนึ่งชื่อเลวี บุตรอัลเฟอัสนั่งอยู่ที่ด่านภาษี จึงตรัสกับเขาว่า จงตามเรามาเถิด เขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป เมื่อพระองค์ประทับเสวยอาหารอยู่ในบ้านของเลวีนั้น มีพวกเก็บภาษีและคนบาปอื่นๆหลายคน ร่วมสำรับกับพระเยซู และกับพวกสาวกของพระองค์ด้วย เพราะมีคนติดตามพระองค์มาก เมื่อพวกธรรมจารย์ที่เป็นพวกฟาริสี เห็นพระองค์เสวยอาหารกับพวกคนบาป และพวกคนเก็บภาษี จึงถามสาวกของพระองค์ว่า ทำไมอาจารย์ของท่านจึงร่วมรับประทานด้วยกันกับพวกคนเก็บภาษีและพวกคนบาป เมื่อพระเยซูทรงได้ยินแล้ว จึงตรัสกับพวกเขาว่า คนแข็งแรงไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บป่วยต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเรียกคนบาป ปัญหาเรื่องการถืออดอาหาร ระหว่างที่พวกศิษย์ของยอห์นและพวกฟาริสีกำลังถืออดอาหาร ประชาชนมาทูลถามพระองค์ว่า ทำไมพวกศิษย์ของยอห์นและพวกศิษย์ของพวกฟาริสีถืออดอาหาร แต่พวกสาวกของพระองค์ไม่ถือ พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า เพื่อนๆของเจ้าบ่าวควรอดอาหาร ขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับพวกเขาหรือ เจ้าบ่าวอยู่ด้วยนานเท่าไร เพื่อนๆก็ไม่ควรอดอาหารนานเท่านั้น แต่มีเวลาที่เจ้าบ่าวจะถูกพรากจากพวกเขา ในวันนั้นแหละที่พวกเขาจะถืออดอาหาร ไม่มีใครเอาท่อนผ้าทอใหม่มาปะเสื้อเก่า ถ้าทำอย่างนั้น ท่อนผ้าทอใหม่ที่ปะเข้าไป จะทำให้เสื้อเก่าขาดกว้างออกไปอีกเมื่อมันหด และไม่มีใครเอาเหล้าองุ่นหมักใหม่ มาใส่ไว้ในถุงหนังเก่า ถ้าทำอย่างนั้น เหล้าองุ่นหมักใหม่จะทำให้ถุงเก่าขาด ทั้งเหล้าองุ่นและถุงก็จะเสียไปด้วยกัน แต่เหล้าองุ่นหมักใหม่จะต้องใส่ไว้ในถุงหนังใหม่ สาวกเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโต ในวันสะบาโตหนึ่ง ขณะพระองค์กำลังเสด็จผ่านทุ่งนา และเมื่อพวกสาวกของพระองค์กำลังเดินไปนั้น พวกสาวกก็เริ่มเด็ดรวงข้าว พวกฟาริสีจึงถามพระองค์ว่า ดูสิ ทำไมพวกเขาถึงทำสิ่งที่ต้องห้ามในวันสะบาโต พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านยังไม่ได้อ่านสิ่งที่ดาวิดทำ เมื่อท่านและพรรคพวกหิว และต้องการอาหารหรือ คือในสมัยที่อาบียาธาเป็นมหาปุโรหิต ท่านได้เข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า และรับประทานขนมปังเฉพาะพระพักตร์ ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับทุกคน เว้นแต่พวกปุโรหิตเท่านั้น และยังส่งให้คนที่มากับท่านรับประทานด้วย พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า วันสะบาโตนั้นทรงตั้งไว้เพื่อมนุษย์ ไม่ได้ทรงสร้างมนุษย์ไว้เพื่อวันสะบาโต เพราะฉะนั้นบุตรมนุษย์เป็นเจ้าเป็นนายเหนือวันสะบาโตด้วย